สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่ากิตติทัศน์ย้ำบล็อกเชนไม่เหมาะนำมาแจกเงินดิจิตัล หนึ่งหมื่น บาท เนื้อหาใจความครับกิตติทัศน์ชัยประสิทธิ์ซึ่งเป็นนักวิชาการระดับปริญญาเอกนะครับแล้วก็สอนพิเศษด้านปรัชญาการเมืองได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ ผมยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าบล็อกเชนเนี่ยไม่เหมาะสำหรับนำมาแจกเงินดิจิตอลจำนวน หนึ่งหมื่น บาทกับประชากรทั้งประเทศกว่า ห้าสิบ ล้านคน คือมันมีการรับส่งข้อมูลที่เยอะเกินไปหนักเกินไปแล้วก็สิ้นเปลืองนะครับยกเว้นเสียแต่ว่าจะทำเพื่อหากินกับงบประมาณในการทำโครงการอันมหาศาล ทั้งๆที่ใช้แอปเป๋าตังก็ได้นะครับนี่ยังไม่นับเรื่องการใช้ได้แค่สี่กิโลเมตรในเขตชนบทซึ่งบางพื้นที่เนี่ยแทบจะไม่มีร้านค้าอะไรให้ใช้งานเลย ส่วนเรื่องการแจกเงินกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงต้นปีหน้าเนี่ยแม้ว่าจะไม่เห็นด้วยแต่ก็ต้องถือว่าเป็นนโยบายที่เพื่อไทยเนี่ยหาเสียงมาแล้วนะครับก็ไม่ว่ากันครับอยากจะแจกเงินดิจิตัลอยากจะให้ทบทวนถึงรูปแบบและกระบวนการที่เหมาะสมด้วยนะครับ อย่าห่วงแต่เพียงเรื่องว่าจะไม่ได้พัฒนาแอปของตัวเองหรือว่าอดเงินงบประมาณในการพัฒนาแอปและระบบที่มีมูลค่ามหาศาล แต่อาจจะใช้งานไม่คุ้มค่าเลยนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยผู้เชี่ยวชาญเขาก็ออกมาทักกันเยอะแล้วนี่ครับไม่ต่างไปจากตอนจำนำข้าวนั่นแหละครับแล้วพรรคก้าวไกลเองเนี่ยก็เล่นพรรคเพื่อไทยเรื่องนี้อยู่เช่นเดียวกันและพวกเขาก็วิเคราะห์แล้วก็วิพากษ์ได้ดีซะด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าหากว่าทำแล้วมีปัญหาสุดท้ายเพื่อไทยก็จะเสียเองนะครับ คะแนนต่อสาธารณชนขณะที่ก้าวไกลซึ่งเป็นพรรคการเมืองเดียวในเวลานี้ที่ออกมา action คัดค้านก็จะได้คะแนนไปแบบเต็มๆเหมือนกัน ผมอยากให้เพื่อไทยเนี่ยลองคิดดูอีกทีนะครับ สิ่งที่ทำเนี่ยเหมาะหรือไม่เหมาะทั้งในเชิงงบประมาณแผ่นดินแล้วก็ในเชิงการเมืองนะครับ